สวัสดีครับ พบกับ Channel Gem Trick Gem Trick เป็น Channel ที่ให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอัญมณี เพชร พลอย และหินสีต่างๆ วันนี้ Channel Gem Trick จะพามาคุยกันถึงเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพของพลอย การปรับปรุงคุณภาพของพลอยเนี่ย ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อทำให้พลอยเนี่ย มีความสวยงามมากขึ้น ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องว่าพลอยที่เราขุดมาจากธรรมชาติมาจากเหมืองเนี่ยแล้วขึ้นมาปุ๊บสวยมากๆเลยมาเจียระไนเสร็จแล้วสามารถเอาไปใช้งานได้เลย พวกนี้จะเรียกว่าพลอยดิบมันหายากครับที่มันขึ้นมาแล้วมันจะสวยเลย ซึ่งพลอยประเภทนั้นมีราคาสูงสูงมากนะครับสูงมากๆเลย มันก็เลยมีการคิดค้นกรรมวิธีต่างๆขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ตัวเพชรพลอยที่ถูกขุดขึ้นมาเนี่ย แล้วไม่สวยเท่าไม่เหมือนพลอยดิบที่เอาไปเจียระไนได้เลยเนี่ยผ่านการปรับปรุงคุณภาพและเจียระไนขึ้นมาให้มีความสวยให้มีคุณค่าขึ้นมานะครับ ในบรรดา การปรับปรุงคุณภาพทั้งหมดเนี่ย จะมีการปรับปรุงคุณภาพแยกประเภทออกไป เช่นพลอยเนื้ออ่อนก็จะปรับปรุงคุณภาพแบบนึงเนื้อแข็งก็แบบนึงเพชรก็แบบนึง ส่วนในวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยก็คือเฉพาะของเนื้อแข็งเท่านั้นก็จะแบ่งออกเป็น5ประเภท ประเภทแรกเนี่ยมาพูดถึงเรื่องการปรับปรุงคุณภาพในแบบของการเผา การเผาเนี่ยจะมีอยู่2วิธีแยกเป็น2วิธีใหญ่ๆนะครับผมก็คือเผาเก่ากับเผาใหม่ คือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การเผาแบบแรกเนี่ย ก็จะมาเป็นการเผาเก่านะครับ แต่ว่าในตัวเผาเก่าเองก็จะแบ่งเป็น2ทางอีกนะครับ เผาเก่าแบบแรกคือเผาเก่าแบบธรรมดา เผาแบบสามัญ เผาแบบปกติธรรมดาก็คือใช้ความร้อนนะครับ ในการ อบพลอยหรือภาษา พ่อค้าพลอยจะเรียกกันว่าหุงพลอย จะนำพลอยที่ สีเข้มเกินไปหรือสีอ่อนเกินไปมาเผาเร่งปฏิกิริยานะครับ เพื่อทำให้ สีสันของพลอยเนี่ย เป็นสีที่ตัวเองต้องการนะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่นอย่างไพลินที่สีเข้มเกินไปก็จะนำมาเผาเพื่อทำให้สีจืดลงนะครับ เป็นสีที่ใสสว่างขึ้นก็จะสวยขึ้นมีราคามากขึ้น หรือบุษราคัมที่สีอ่อนเกินไปก็จะเผาให้สีเพิ่มขึ้นเหมือนกัน วิธีการเผาแบบนี้ เวลาเราเผามาปุ๊บแล้วเราจะได้พลอยที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก เพราะว่าไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรลงไปเลย เป็นวิธีการที่เลียนแบบ พลอยเวลาอยู่ในธรรมชาติ ก็จะได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นพลอยที่ถือว่ามีราคาอีก แบบหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเผาแบบปกติหรือจะเรียกเผาแบบสามัญก็ได้ ทีนี้วิธีที่2อันเนี้ยเรียกว่าเผาออก เผาออกคือ การนำพลอยที่มีรอยแตกนะครับ บนผิวเล็กๆน้อยๆมันไม่สวยงามเนี่ย นำมาเผาใส่สารฟลักลงไป สารฟลักก็จะเป็นน้ำยาประสานนะครับ เวลาเราเผาเนี่ย สารฟลักจะวิ่งลงไปในร่องรอยแตกของพลอยต่างๆ จะซึมเข้าไปแล้วทำให้ตัวรอยแตกเนี่ยมันหลอมติดประสานกัน ทำให้เกิดความคงทนขึ้นมา ทำให้พลอยดูสะอาดตาขึ้นมา แล้วก็แถมยังสามารถปรับปรุงสีได้ด้วย ก็จะคล้ายๆกับเผาแบบธรรมดาสามัญเมื่อสักครู่ นอกจากนั้นเนี่ย นอกจากการปรับปรุงสีแล้วนะตัวที่ เป็นมลทินภายในพวกฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ย หรือตำหนิอะไรต่างๆมันก็จะจางลงพลอยมันก็จะมีความใสมากขึ้นมีความสวยมากขึ้นเล่นไฟได้ดีขึ้น ตัวการเผาออกมันมีจุดสังเกตอยู่ ง่ายๆตรงที่ว่าเวลาเผาเสร็จแล้วนำพลอยออกมาแล้วเจรไนอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย มันมักจะมีสารฟลักหลงเหลืออยู่ในรอยแตกนั้น นะครับมันจะเป็นอยู่บนพื้นผิวใกล้ๆกับพื้นผิว สารเหล่านั้นน่ะรอยแบบนั้นน่ะจะเรียกกันว่า พลอยลายไทย อันนี้จะเป็นลักษณะของการเผาออกนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเผาแบบสามัญหรือเผาออกเนี่ยโดยรวมแล้วนะ มันสามารถเรียกว่าเผาเก่าได้ทั้งคู่เลย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีปัญหานะครับเวลาเราไปเรียกว่าเผาเก่าเผาเก่าคืออะไรเผาเก่าก็บางคนก็บอกว่ามันต้องเป็นเผาออกเท่านั้นบางคนก็ว่าเป็นพลอยเผาแบบธรรมดาพลอยหุงก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมแต่อยากให้รู้ว่ากรรมวิธี2อย่างเนี่ยเวลาไปเจอพลอยในตลาดเนี่ยให้เรียกเผาเก่าได้เลยว่า มันไม่ผิดนะครับ หรือจะเรียกแบบ แยกไปก็ได้ว่าเผาออกก็ได้จะไปเรียกเผาปกติเผาสามัญเผาพลอยหุงอะไรก็ได้นะครับ มันก็อาจจะแลดูยุ่งยากไปหน่อยผมก็แนะนำนะว่าเรียกเผาเก่าไปเลยก็ได้ครับมันวิธีมันใกล้เคียงกันมากๆเลย ต่อไปวิธีที่3วิธีนี้มันเรียกว่าการ ซ่านสีหรือพลอย diffuse ลักษณะของตัวพลอย diffuse เนี่ย มันคือการ เอาสีค่อยๆซึมลงไปในเนื้อพลอย แต่ว่าซึมในปริมาณที่น้อยถึงน้อยมากๆครับคือเป็นแค่ เศษเสี้ยวมิลเนี่ยนิดเดียวนะ ถึงกับว่าเรียกว่าเคลือบสีเลยก็ยังได้เพราะมันบางมากจริงๆนะครับ กรรมวิธีในการทำเนี่ยมันคือการใส่สีลงไป นะครับแล้วก็ ทำให้พลอยเนี่ยมีสีมากขึ้น ที่ เวลาเขาทำนะ พลอยสีอะไร เช่นเราต้องการพลอยสีแดงเราก็จะใส่ธาตุโครเมียมลงไปผสมกับผงอลูมิเนียมออกไซด์ แต่ในกรณีที่เป็นพลอยสีน้ำเงินอย่างเช่นไพลินนะครับก็จะใส่ธาตุไทเทเนียมและก็ธาตุเหล็กผสมกับผงอลูมิเนียมออกไซด์ตามสูตรใครสูตรมันเลย เรื่องพวกนี้จะมีสูตรเป็นความลับนะครับของ แต่ละเจ้าสูตรก็จะไม่เหมือนกันตั้งแต่เผาเก่าเผาออกมาเนี่ยพวกนี้สูตรไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นก็คือสูตรใครสูตรมันนะในอัตราส่วนก็เป็นสูตรของตัวเองไปใส่เสร็จแล้วก็นำไปเผาในอุณหภูมิสูง มันก็จะทำให้ เกิด สีขึ้นมาบนพลอยคือเกิดแค่บางๆบนพลอยเองนะ วิธีนี้สามารถทำสตาร์บนพลอยได้อีกด้วยนะครับ คือใส่ ผงไทเทเนียม แร่รูไทน์นะ ใส่เข้าไปในปริมาณที่มากๆเลยเต็มๆเลยครับใส่เยอะๆมันก็จะไปนำไปเผาให้แบบ เผาให้ติดอยู่บนพลอยเลย ให้คงทนอยู่บนพลอยเลยนะ เวลามันออกมาปุ๊บมันก็จะเป็น star ได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะเป็นอีหลอบเดียวกับสีที่อยู่บนบางครับ คือมัน สามารถเลือนหายไปได้จากการขัดเงา จากการใช้ไปเป็นเวลานานๆ สีมันก็จะหายไปได้ เพราะว่ามันบางมากเลย เวลาเช็ค พลอยซ่านสีและพลอย diffuse เนี่ย เช็คได้ง่ายๆ ก็คือไปจุ่มในน้ำนะครับ เราจะเห็นชั้นสีว่าสีมันจะมีแค่ผิวเท่านั้นตัวเนื้อด้านในเนี่ยไม่มีสี ก็จะเป็นการซ่านสีหรือถ้าเรามีนะเมทิลีนไอโอไดด์เช็คได้ง่ายมาก จะเห็นชัดมาก หรือส่องผ่านแผ่น diffusion plate ก็จะเห็นชัดเลย ต่อไปเป็นวิธีที่ 4 การเผาใหม่ หรือ เผาแก้วตะกั่วหรือเผา pH ลักษณะของเขาเนี่ย การเผาแบบนี้ จะเป็นการเผากับพลอยที่มีรอยแตกร้าวเยอะมากๆ มี เรียกว่าเป็นพลอยที่ รอยร้าวเยอะๆนะครับ เผาเพื่อเอาแก้วตะกั่วเนี่ยลงไปอุด ก็จะ ทำให้เกิดสีสวยนะครับผม แก้วตะกั่วก็จะวิ่งลงไปบางที ก็จะใส่สีลงไปด้วยพร้อมกับแก้วตะกั่วทำให้กลมกลืนกับพลอย เวลาพลอยออกมาปุ๊บพลอยก็จะมี จากที่เคยมีรอยแตกเยอะๆเนี่ยรอยแตกมันก็จะถูกกลืนไป มันก็ทำให้พลอยมีคุณค่ามากขึ้น อันนั้นเป็นข้อดีนะครับผมข้อดี กรรมวิธีคือการเผาในอุณหภูมิประมาณ ราวๆ800 องศานะ อยู่ราวๆประมาณ 2-3 ชั่วโมงประมาณนั้น เพื่อทำให้ แค่เอาให้แก้วตะกั่วตัวเนี้ยมันละลายแล้ววิ่งลงไปในร่องรอยแตก เท่านั้นเองนะครับผม จะเป็นการเผาแบบใหม่ ข้อดีก็อย่างที่บอกนะสีมันสวยนะ จากพลอยที่แตกยับเยินเลยมันก็จะกลมกลืนสวย ส่วนข้อเสียของมันเนี่ย พลอยเผาใหม่ค่อนข้างบอบบาง คือ เอากันตรงๆเลยนะ ค่าความคงทนมันลดลงนะครับ ความแข็งมันลดลงมันเปราะบางลง แลกกับสีที่มันสวยขึ้นมา เวลาเอาไปทำตัวเรือนหรือเอาไปใช้งานเนี่ยก็ต้องระวัง เพราะว่ามันโดนกรดโดนเบสอะไรไม่ค่อยได้ มันพร้อมจะ เข้าไปทำลายตัวแก้วตะกั่วอะไรเสมอนะครับ เวลาใช้งานก็อายุการใช้งานก็จะสั้นลงหน่อย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าข้อดีคือมันสวยขึ้นมากจริงๆนะ เหมือนกับเราได้พลอยที่สวยที่ดีในราคาที่จับต้องได้ ก็เป็นที่ยอมรับนะครับผม ถ้าจะซื้อมาใช้ก็ไม่ต้องคิดมาก ใช้งานได้ มันสมราคาเลยล่ะ อันนั้นจะเป็นวิธีการเผาไหม้นะ ต่อไป วิธี 5 เรียกกันว่าเผา BE เผา BE จะเป็นลักษณะการเผาที่คล้ายการเผาเก่า นะครับ จะมีการใส่ BE หรือธาตุเบริเลียมลงไปธาตุเบริเลียมพวกนี้ เอามาจากพลอยชนิดหนึ่ง มันคือคริสโตเบริลหรือเรารู้จักกันในนามพลอยรัตนชาติของเราเนี่ยนะชื่อว่าไพฑูรย์ จะเป็นการเอาไพฑูรย์เนี่ยไพฑูรย์มันมีอยู่ก็ขุดพลอยขึ้นมาในเหมืองเนี่ยมันก็จะติดมาด้วยนะเขาก็จะไพฑูรย์เนี่ยมาทำเป็นผงแล้วก็ใส่ไปในเบ้าเดียวกันหรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือเขาเรียกกันว่าพลอยเผาพลอยนะเอาพลอยเนื้ออ่อนไปเผาพลอยเนื้อแข็ง ให้เบริลเลียมตัวเนี้ยมันซึมเข้าไปในตัวพลอยแล้วมันจะทำให้พลอยมีความกระจ่างขึ้นกรรมวิธีคล้ายเผาเก่ามากๆนะครับทำให้พลอยใสขึ้นสะอาดขึ้นไปเร่งปฏิกิริยาของ การเกิดสีตามธรรมชาติของพลอยเป็นพลอยที่ได้รับความนิยมสูงมาก ทำออกมาแล้วสวยเลยนะครับอันนี้คือพลอย BE ทีนี้ ในบรรดาพลอย ที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพทั้งหมดนะ ก็อยากจะย้ำว่าเวลาซื้อมาใช้เนี่ยไม่ต้องซีเรียสหรอกครับดูให้มันเหมาะสมกับ ความสวยของมันนะครับสมเนื้อสมน้ำสมราคา เพราะว่าอยากจะให้จำเอาไว้อย่างหนึ่งจริงๆว่าพลอยดิบจริงๆที่มันสวยขึ้นมาแล้วมันสวยเลยมันหายากมากๆแถมราคามันก็แพงมากๆด้วยเป็นเงาตามตัวเลยหายากแล้วก็แพงสวย ซึ่ง พลอยดิบปัจจุบันมันมีน้อย ไอ้พลอยที่จะขึ้นมาดิบสวยเหมือนการเผาเก่ามันเผา BE เนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อพลอยก็คืออย่าไปซีเรียสเรื่องการปรับปรุงคุณภาพมากให้ไปดูเรื่องว่า เราพอใจไหมถูกใจไหมสมกับราคาไหมเท่านั้นเองนะครับผมที่อยากจะ ให้เป็นข้อคิดเอาไว้ว่าอย่าไปซีเรียสเฮ้ยไม่ใช่ว่าพลอยปรับปรุงคุณภาพมาไม่อยากซื้อ อันนั้นก็จะค่อนข้างเหนื่อยนะครับเวลาจะเลือกซื้อพลอยมันจะเหนื่อย โอเคเดี๋ยวขอเลื่อนกล้องลงแล้วกันผมพอจะมีตัวอย่างของพลอยที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพมาให้ดู นะครับก็จะมี จริงๆตอนนี้ผมมีเผาเก่ามีเผา BE แล้วก็ เผาใหม่แต่ว่า พลอยซ่านสีพอดีว่าผมเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคือผมไม่ค่อยสะสมพลอยที่ซ่านสีเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆนะอันนี้ต้องออกตัวก่อนก็เลยไม่มีพลอยซ่านสีเอาไว้ให้ดูอ่ะเดี๋ยวเราเลื่อนกล้องมาดูกันนะครับ อ่ะอันนี้ก่อนเลยดีกว่าเมื่อกี้เทใส่ถุงเอาไว้อันนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นทับทิมโมซัมบิกที่ผ่านกรรมวิธีแบบเผาใหม่นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมสวยงามเลยสีสันแดงสดใสเลย ส่วนอันนี้แก๊งนี้ก็จะเป็นเผาเก่านะ ถ้าสังเกตดูมันก็จะค่อนข้างต่างกัน นะครับกรรมวิธีต่างกันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาต่างกันเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวผมหาเม็ดที่ชัดเจนให้ดูก่อนสักครู่นะ เม็ดนี้ก็ได้ โอเค อันนี้จะเป็นพลอยเผาเก่านะครับผมเป็นทับทิมเผาเก่า เวลาผ่านกล้องสีมันดูจืดๆนะจริงๆสีจริงมันชมพูสวยนะครับผม อันนี้เม็ดที่1นะ นี่เม็ดหนึ่ง เนี่ยสีมันจะจืดลงไปเวลาผ่านกล้องแต่สีจริงมันชมพูมันแดงสวยเลยนะครับแดงสดๆเลย อาจจะเพราะว่าโดนไฟลงด้วยมันเลยจืดไป แต่ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเผาเก่านะ ส่วนเผา BE เนี่ยเราจะเจอ ส่วนใหญ่เลยนะ นิยมทำกับบุษราคัม เพราะว่า BE เนี่ยมันเป็นการเล่นสีได้คือดึงสีลงได้ทำให้สีขึ้นได้มันเลยกลายเป็นว่ามี คนส่วนใหญ่อะนิยมเอาเขียวส่องนะครับถอยสีลงมาให้เป็นสีขาวแล้วก็เพิ่มสีคือเป็นสีเหลืองลงไปแทนก็จะเป็นบุษราคัม BE เพิ่มคุณค่าของตัว พลอยได้สูงมากเนื่องจากมันสวยจริงๆอยู่ไหนนะ อ๋อเจอละ อยู่ในตู้ ครับผมอันนี้จะเป็นการเผาแบบ BE เรียกว่า BE นะ ก็จะมีเทคนิคนิดนึงนะครับ เวลาเราเจอบุษราคัม BE เนี่ย อันนี้ผมอยากใช้เทคนิคเอาไว้เป็นเทคนิคส่วนตัวเลยแหละ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่บุษราคัม BE เนี่ย มันจะถูกเผามาจากเขียวส่องหรือ green sapphire นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพลิกหา เหลี่ยมหามุมเนี่ย มันจะมีสีแกมขึ้นมาเป็นสีเขียวอยู่เสมอนะครับ สีมันจะมีแวบขึ้นมาเป็นสีเขียวเสมอ นี่เป็นเทคนิคส่วนตัวเลย อยากให้เอาไปสังเกตไปใช้งานได้นะ โอเคครับผม อันนี้จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพพลอยแบบคร่าวๆ แต่ผมอยากจะย้ำจริงๆเลย คือมันดูยากจริงๆนะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะดูง่าย มันเป็น หนึ่งละ มันเป็นประสบการณ์ สองละ มันต้องมีการเอาพลอยเม็ดนั้นมาให้ดูและชี้ ให้ดูเลยว่าตำหนิมันเป็นแบบนี้นะ การสังเกตมันเป็นแบบนี้นะ ถึงจะเข้าใจได้ เราฟังเป็นข้อมูลก็ ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดมานั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงข้างหน้าผมเนี่ย ผม ก็จะชี้ให้ดูได้ชัดๆเลยว่า เอ้ย นี่คือ BE นี่คือเผาเก่า นี่คือเผาใหม่ นั่นที่คือซ่านสีนะ อย่างนั้นจะชัดเจนกว่านะครับ โอเค ก็น่าจะรับไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อพลอยในคราวหน้าได้แบบคร่าวๆนะครับ ยังไง วันนี้เรื่องการปรับปรุงคุณภาพพลอยก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเราจะมาพูดถึงการปรับปรุงคุณภาพพลอยในส่วนของพลอยเนื้อแข็งแล้วก็เพชรที่เหลืออยู่ต่อ ครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel Gem Trick นะครับ Channel ที่ให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอัญมณีนะครับผม โอเค สวัสดีครับ